สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะวันนี้ครับผมจะพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดูขบวนแห่บั้งไฟครับผมอยู่ที่ บ้านหนองหลวงตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมเนาะ ขบวนเงี้ยวมากครับผม
หลักที่บ่ทันพิจักเสียนหน้าที่สองกัน
แม่นว่าปู
นี่บ่พิจักหมดแปดนี่
ลักลักสีปลาง
นี่นี่แปด
นี่ครับคุณทะเลปูวงกบไปถาครับผมเนาะเก่าครับผมปู
<laughs> ปูวงไปก่อนเนี่ย
เดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมนี่ครับ
ปูวงไปก่อนเนี่ย
หลักสิบล่างครับผมเนาะ
บ่พิจักหมดดอก
ศูนย์สี่ศูนย์สองสี่ออกสี่เจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งออกเก้าสองหกแปดศูนย์ออกแปดศูนย์ หนึ่งสามห้าออก แปดห้า นี่ กลับมาปูตัวนี้ออกตัวกลับเนาะ นี่ครับเจ็ดเก้าหนึ่งออกเจ็ดสามห้าเจ็ดเก้า ออกเก้าเก้า สามห้าเจ็ดออกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดแปดออกหกห้า เจ็ดแปดเก้าออกเก้าเก้างวดนี้ หก
แปด
สี่หกแปดครับ
แปด
แปดที่ปู
นี่เด้ปูอยู่ให้ใส่พี่ใส่เพิ่มพี่
ปูคือว่างหาครับผมปูที่แหลก
เอาหากับมี
มันบอกครับผม
ตัวใส่นี่เด้ปูจะบอกเลยไหม
ใส่ใส่
ผู้ที่บอกแม่ตัวมาใส่มาหากัน
ครับผม
มันมาหากันมามันถึงแปดถึงห้ากันยังไงหมดนี่
ครับ
แต่ว่าถูกแปดไม่ได้หรอกอันมันบ่ทันปีเสียนั่น
ครับผมปู
ปูให้มักหา
มุทุเลียวปูวาครับผมเนาะ
นี่เด้ นี่นี่นี่นั่นเด้
วิ่งเก้าบนล่างครับ
นี่เด้มันส้นเก่าบ่เห็นบ่ปูออกมานี่บัดแล้ว
ครับผมงวดที่แล้ว
นี่ห้านี่นี่ นี่นี่นี่แหละเก้าแล้ว
อ๋อ ถูก เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าเห็นบ่เก้า
อ๋อเก้าเก้าเก้าออกเก้าครับผมเนาะงวดที่แล้ว
นี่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 แปดนี่นี่แหละเห็นบ่
แปดครับผมปู
นี่มันส้นแปด ห้านี่
ห้า
กับสองกับสองนี่บุนี่แหละ
อ๋อ ครับผม
<laughs> นี่นี่นี่ตัวตัวมันบ่เพียเสียนแปด
แปด
นี่เห็นออกสักแปดห้าห้าแปดห้าแปดสองแปดห้าห้า ห้าสองไปเนี่ย
อ๋อครับผมปู
ปูเด่นที่แปดเห็นตัวเก่า
เดือนที่แปด
นั่นแหละตัวนี้ก็
ครับผม
ห้าตัวหนึ่ง
ตัวนี้ห้า
เออตัวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> สองตัว
แล้วปู
ฮะ
ปูก็ถือเก่าเก่าปู
เอาปูนี่เด้เก่าได้หลายนี่
ครับผม
เอามันคือเทียบมางอมาเก่าเก่า
นี่ครับ
เห็นบ่
แฟนคลับสงสัยครับผมเนาะปูถือเก่าเก่าครับผม
เห็นบ่ นี่นี่แหละนี่เก้ามองดูมันจะเก่าป่ะ
<laughs> นี่ครับเนาะ
พูดว่า มันจะมางอมาไว้แท้เก่าเก่าว่าซั่น
แต่ว่าปูไข่วิ่งเก่าบนเก่าล่างครับผมเนาะ
เออ นั่นเดียวนี่
งวดที่แล้วครับผม
เก้าอันนี้ก็แปดอันนี้ก็ห้าเนี่ย
แปดที่ปูอันนี้แปดอันนี้สองสองสาม
นั่นแหละนี่เดี๋ยว
สองหกอันนี้ห้าอ๋อ
เดี๋ยวผู้ผู้มักแปดเดินแปดสองแปดสาม
ครับผม
แปดห้าก็ได้
แปดห้า
ห้าแปดกลับไปเนี่ย
ครับผมปู
แปดนี่ห้าสองก็ถือก็ได้ แน่นอน
แมันบ่ปู
แปด โอ้
แน่นอน
แน่นอนแปดนี่แหละปูว่านี่นี่กับหานี่
แปด กับห้าครับผมเนาะ
ปูมันหาสองสองหา
ปู ระหว่างแปดกับห้าอันไหนมาแห้งครับผมปูลาง
พี่เลยอ่ะตัวมันบอกท่านพี่เขียนเนี่ย
แปดติปู
เออนี่
ครับผม
มึงดูหน้าที่สองอยู่เทิงบนหัวมันน่ะ
<laughs>
ว่าท่านพี่เขียนเนี่ยหลักสิบ
ครับผม
มันชนแปดเนี่ย
ชนแปด
นั่นแล้ว เห็นบ่หันชนเก่าเห็นบ่
ครับผม
ล้านบัด
<laughs> เราว่าปูว่าชนเก่าครับผมเนาะ ชนเก่าออกเก่าครับผมเก้าเก้าแล้วก็เก้าศูนย์สามครับ
มีเด้อ
ครับผมปูแปดติปู
เปลี่ยนตัวหา
แล้วปูบนนี่ปู
ฮะ
บนนี่ปูบนนี่
นี่เด้บนมันนี่เด้
ใส่ปู
นี่เด้นี่แปดคือเก่านั่น
อืมบนกับแปด
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เจ็ดเก้า
ครับผม แล้วปู
เจ็ดตัวมาสามตัวบน
ปู
นะ
งวดนี้สัญจรเนื้อปูเด้องวดนี้
สันหยังกะสังมันมาเก่า ว่าจะปิดเสียบสันหาก่อนคือกัน
ครับผม
ว่าท่านปิดเสียดอกสันหยังกะไร
ครับผมปูเอา
ใช่บ่เรียก
คือมั่นใจแท้ปูปูว่าสัญจรกับสร้างปูวาครับผมเนาะ
เดี๋ยวฉันไปไปฉันไป
สัญจรก็ออกเหมือนเดิมครับผมเนาะ นี่ครับผม ตำล่าผ้ารวยครับผม <laughs> นี่ครับ
โอ้ยบ่ผิดหวย
<laughs>
ยังก็คือเก่ามากคือก่อนสาม
คือเก่าเจ้ปู มีตำราดีครับผมเนาะมีตำราดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผม
บ่ผิดหรอกอันเลขล่างนั่น
ครับผมปู
ปีที่สองเหรอ
ปีที่สองเหรอ
โน้ยปีที่สองเหรอ
ป้าดครับผม
หลักสิบหลักหน่วยไปแล้วมาหัน
ครับผมปู
<laughs> มันมีแต่เก้าแปด
ครับ
มันมาเก้าเก้า
มาเก่าเก่าครับผมเนาะ
หลักสิบตั้งผิดแล้วหลักสิบ
ปูว่าสองปีแล้วครับผมหลักสิบลางครับผมยังไม่ผิดครับผมเนาะ ปูจะให้เบื้องบนครับผมมันนี่
ใจละ
สูตรบนครับ
หลักสิบบน เกิด คนมาคนบังยังไงวะ
ช่วงนี้ครับผมอากาศร้อนมากครับผมเนาะตอนนี้ครับผม ใส่ปู
สามตัวบน
สามตัวบน
สองศูนย์
งวดที่แล้ว
นี่เด้
เก้าศูนย์สาม
เออนี่งวด
งวดนี้ สามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ตัวนี้
เก้าศูนย์
นี่นี่ตัวนี้ปูมักนี่หนึ่ง
ใส่ปู
แปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เออนี่
นี่เดี๋ยวปูงวดที่แล้ว
เออเออเนี่ย
เก้าศูนย์สามแต่ว่าปูมักเก้าฮะ
<laughs> อันส้นมันส้นเก่าเชื่อมบนจังหลัง
ครับผม
นี่มัน
วันนี้
แปดคือเขามีแปดคือเขาได้แปดนี่
ห้า หกแปดเก้าหนึ่งสี่เอ้า
นั่นมันมา
อันนี้มันแปดพูดตัวนี้
บ่มีแปดมีแต่อัน
อ๋อ
มีแต่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเก้า
ครับผม
เจ็ดเก้าส่วนเจ็ดเก้ากัน
เจ็ดเก้า
นี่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 ตัวนี้ ปูมักแปดยังมามีแปดอยู่นี่
แปดตีปู หนึ่งแปดเก้าป่ะปู
นั่นแหละมีคู่เดียวอันคือมันส่วนตัวนี้ได้ปูเทศไป
ครับผม
ส่วนตัวตัวสุดท้าย
นี่ครับตำราพารวย
นี่
ใส่ปู
นี่
อ๋อหนึ่งแปดเก้าครับผมเนาะ
นี่เรียกว่าหันนี่
ครับผมปูเก้าศูนย์สาม
นี่นี่นี่ เออนี่นี่ให้ก่อนให้มา
ครับผม
นี่นี่
ครับ
นี่ นี่มันชนตัวนี้
หนึ่งแปดเก้าจีปู
เออ บ้านบ้านนี้ลักทิพย์เป็นกับเปียกนี่มัน
ใส่ปูหลักสิบ
นี่ไหม ลักทิพย์ลังมันตัดพิจแค่นี้ก็ได้นี่
อันนี้ก็หลักสิบล่างที่ปู
นี่นี่มาสองนี่ตัวนี้
อันนี้ศูนย์กับสองอันหนึ่งอันเมื่อกี้นี่มันอ่าสี่หกแปด
นั่นแหละ นั่นแหละนี่สองตัวนี้
ก็คือว่า
นั่นแหละมาส่วนสองอันหลายๆแม่น
หลัก หลักสิบล่างวันนี้ครับผมเป็นเป็นคู่นะปูเนาะลงวันนี้เป็นคู่เนาะ
มันเป็นคู่
หลักสิบล่างครับผมเป็นคู่ครับผม นี่ครับตำล่าลายมาก เอาตามนี้ครับผมเนาะ
<laughs> โอ้ยบ่
จะเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
จำอะไรมัน
ตำล่าลายมากครับผม
นี่เลยเดี๋ยวมันมีสองลำแม่มันติดสองลำแม่อันปูวานแม่
ใส่ปูใส่ อ๋ออันหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
เนี่ยนี่แม่
นี่ครับผมปูครับผม
นี่เด็ดแล้วนี่
อ๋อสูตรนี้เอ้าปู
เจ็ดกับเก้า
งวดที่แล้วคือสามตัวงวดนี้คือสองตัว
มันมันส่วนส่วนนี้กับตัวนี้
ครับผมปู
นี่เด้อส่วนสองตัวกับสองตัว
ครับ
นี่ส่วนสองตัวเห็นป่ะเจ็ดสามเห็นป่ะ
ครับผม
นี่ก็ส่วนศูนย์กับแปด
แปดศูนย์นี่ปู
แปดศูนย์
งวดนี้ศูนย์กับสอง
นี่เรามาใส่กับแปดกับห้านี่แหละ
ล่างครับผม ครับผมปู
ตัวสองแล้วมาปุ่มมันใจหาสองกับ
แปดสองมาปู
<laughs> นั่นแหละ
ห้าสองแปดสองบ่
นั่นเดียว
อืมครับผม
นี่แหละมันมาถึงส่วนตัวนี้ กับนี่แปด
ครับ
แปดสามไปเลย
แปดติปู
แปดแน่นอน
แปดแน่นอนปูว่าหลักสิบล่างครับผมมั่นใจแห้งครับผมเนาะ
นี่นี่นี่ ขันกลับกันที่อันตัวว่าส่วนนี้แหละอันปูวาน
ศูนย์กับสองนี่ติปู
นั่นแหละตัวนั้นนี่นี่นี่
อ๋อนี่ครับอันหนึ่งศูนย์กับสองอันหนึ่งแปดครับผมแต่ว่าปูว่าเด่นแปดครับผมเนาะ
มันจะพีเด่นนี่ก็ได้เด้อ แปด
หลักสิบล่างครับผม
นั่นแหละกับมาใส่หานี่แหละอันมาใส่หาอันปูวานเนี่ย
ครับผมปู ครับผมเอาเขียนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผม ปู่สามแปดครับ บน ล่าง
เป็นแปดดอกหัดไม่ออก
ล่าง แปดบ่ปู
นั่นแหละแปดคือเขา
แปดเด่นเด่นแปดลองห้าบ่ปู
นั่นแหละไม่ส่วนแหละ แปดกับห้า
แปดกับห้าครับผมเนาะ ปู จับคู่ปูบนนี่ล่าง
ล่าง
ครับผมห้าสองแปดสองมาปู
นั่นแหละต้น
ห้าสอง แปดสอง
กับแปดสามไปนะ
แปดสามที่ปู
เออมีเท่านี้
บนในปูบนนี้ครับผม
บนนั้นอันปูเฮ็ดไว้ละหนึ่ง
หนึ่งแปดเก้าที่ปู
นั่นแหละ เจ็ดเก้าแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าปู
นั่นแหละมีส่วนเนี่ย
ครับผมหนึ่งเจ็ดเก้า
มีส่วนนี้ละพอหอดมือออก
แล้วก็ ครับผมเจ็ดเก้า
ปูมันใจคือแปดเดือนมันบ่ทันผิดแค่ใจอีหลีเด้
แปด เก้า ครับผมปู
แปด แปดคือแปด
แปดปูว่ามั่นใจครับผมเนาะ เด่นที่แปดครับลองห้าครับผมเนาะ แล้วปู ฐานเนี่ยครับผมสามคู่นี้ชอบอะไรมากที่สุดครับผมปูนี่ ชอบแปดสองบ่ตัว
แปดแปดสองนะผมว่า
ครับผมปูอ๋อ
มักผู้ปันแปดสอง
บนนี่ปูบนนี้นี่บ่
เออนี่แหละ
เอา นี่ครับผมเนาะ วันที่
ไฟไฟมากรูดกัน
หนึ่งทับ
รูดแปดเด้อ
หก
ตัวร่องมันหามามันจะออกด้วยกันนี่แหละฮะแปดห้าก็ได้เด้อ
ครับผมปู
แปดห้าก็ได้เด้อร่อง
ครับผมเอา ตามนี้ครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมกระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม